อ่ะศัตรูพืชเอา หญ้าต้นนี้กอใหญ่ๆเหลือแค่นี้อ่ะ หญ้ากอใหญ่ๆเหลือแค่นี้แหละ เนี่ย เมื่อวานวันก่อนยังกอใหญ่อยู่เลยเอาพวกศัตรูพืชเอาเต็มที่เลย อ่ะ พี่นมข้นกับพี่นมสดอ่ะเต็มที่เลย เละหมดเลย เอา นี่ นมข้นกับนมสด อันนี้พี่ส้ม พี่ปลาส้ม อ่ะ ดื้อกันเลยทีนี้ เละหมดเอาดูเอา ดูเอาแล้วกันครับ เนี่ยทำไงดีเนี่ย เนี่ยไอ้นมสด อันนี้ไอ้นมสดเป็นผู้ชายนะครับพี่นมข้นก็เป็นผู้ชายนะ น้องปลาส้มเป็นผู้หญิงนะตัวนั้นนะแต่ก็ดื้อเหมือนกัน ดื้อเหมือนกันนี่แหละตัวพาเพื่อนเลย